สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติกระบอกนี้มาพูดคุยแล้วก็รีวิวกัน ปืนถูกตรวจสอบความปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ นี่เลย ปืนยี่ห้อ Predator แท็ก สิบสาม นะครับนี่เลยกระบอกนี้ทางซ้ายของตัวปืนนะครับ ด้ามจับเนี่ยสั้นมากๆนะถือว่าแปลกตานะค่อนข้างแปลกตาพอสมควรนะครับนะแท็ก สิบสาม นะครับความยาวลำกล้องที่เห็นอยู่เนี่ยสิบสี่ นิ้วนะครับบรรจุหลอดเนี่ยได้ สี่ นัด สี่บวกหนึ่งนะครับด้านหน้าก็จะมีแคมป์รัดลำกล้องนะครับเพื่อติดอุปกรณ์เสริมนะครับส่วนหน้านะครับเป็นรูปปักทองเหลืองนะครับส่วนหลังก็จะมีรามพิคาทินี่ให้นะพลิกปืนนะครับดูที่ทางด้านขวาของตัวปืนก็จะระบุนะครับยี่ห้อ Predator นะจริงๆแล้วนะครับมันก็ทำนะครับโคลนมาจาก Remington แท็ก สิบสาม วี สาม นะครับเหมือนกันเลยนะครับซึ่งต้นแบบเนี่ยจะมีความยาวลำกล้องอยู่ที่ สิบสาม นิ้วหลังสะพานนะครับรูปร่างหน้าตาเหมือนอย่างนี้เลย ในเรื่องของระบบการทำงานก็ทำงานด้วยแก๊สนะครับถ้ามีลูกอยู่ในหลอดบรรจุเนี่ยก็จะต้องกดปุ่มนะครับเรียกลูกเพื่อที่จะเรียกลูกออกมานะครับจากนั้นก็จึงค่อยป้อนลูกเข้าไปในรังเพลิงนะครับแบบนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำงานนะครับปืนกึ่งอัตโนมัติทั่วไปปุ่ม safe ก็ตำแหน่งเดิมนะครับผลักซ้ายไปขวาเข้า safe ขวามาซ้ายก็ปลด safe นะครับในส่วนของศูนย์เล็งนะครับเพื่อความสะดวกเนี่ยก็จะใช้นะครับเป็นพวกไฟฉายหรือเลเซอร์ก็ได้นะติดไปที่ตัวปืนนะครับจะเป็นด้านบนหรือว่าที่ด้านหน้าของลำกล้องเนี่ยก็ใช้ได้นะครับติดได้เป็นการที่ชี้คร่าวๆนะครับชี้ตรงไหนก็ยิงตรงนั้นนะรับประกันว่าเข้าแน่นอนนะครับเพราะว่าลูกซองเนี่ยจุดประสงค์ก็คือเพื่อเป็นการยิงแบบหวาดนะไม่ต้องการเน้นความแม่นยำขนาดแบบจะต้องเป๊ะๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับในเรื่องของ Home Defense นะแล้วก็เรื่องของรูปร่างที่เล็กกระทัดรัด
ต่อไปจะทดสอบนะครับตัว Predator นะครับ แท็ก สิบสาม นะ วี สาม ศูนย์เนี่ยมันค่อนข้างใช้ยากหน่อยนะครับนึกสภาพความเป็นจริงนะครับลูกซองเนี่ย recoil มหาศาลถ้าเผื่อว่าเรามีการประทับเล็งนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันอาจจะกระแทกเข้ามาที่หน้าเราได้นะครับเพราะนั้นก็อาจจะตกแต่งเพื่อความสวยงามแต่ใช้งานจริงผมว่าอาจจะเลี่ยงนะเลี่ยงออกไปนะครับโดยที่เปลี่ยนไปใช้นะครับเป็นศูนย์อาจจะเป็นเลเซอร์หรือว่าศูนย์ไฟฉายน่าจะเหมาะกว่านะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นไฟฉายติดติดเข้าไปด้านบนก็จะ safe นะครับกับผู้ยิงนะนอกจากว่าฝึกฝนมาอย่างดีแล้วแต่ผมก็มองว่าค่อนข้างเสี่ยงกับการที่ปืนเนี่ยมันจะกระแทกกลับมาหมุนอัดแน่นเข้าไปนะครับแล้วก็เปิดใช้โหมดไฟฉายกับเลเซอร์นะครับตัวนี้นี่นะครับเป้าที่ยืนอยู่ก็ประมาณสักช่วงห้าหกเมตรนะครับไม่ไกลมากพร้อมนะครับทดสอบด้วยลูกโอโอบักเก้าเมตรนะครับ บรรจุ ปีกกระโจมมือนะครับ ปลดเซฟเรียบร้อยอ่ะ ลองยิงดูนะครับที่บริเวณนี้นะครับหน้าอก ชี้ไปที่เป้านะครับแล้วก็เหนี่ยว เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บอ่าโอเค ค้างลูกเลื่อนปืนปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่เป้ากัน ก็ถือว่าพอได้ เมื่อสักครู่นี้ นะ นี่ครับ คือเอาเลเซอร์ชี้เข้าไป ก็ถือว่าใกล้เคียง นะใกล้เคียงมากนะครับเนี่ย โอเคชุดนี้นะครับจะยิงจำนวนสี่นัดนะครับในหลอดบรรจุสี่นะครับที่เห็นอยู่นะหลักการนะครับถ้าเผื่อว่าเราบรรจุไปเนี่ยแล้วดึง ลูกไม่มานะครับ จะต้องกดปุ่มเรียกลูก บริเวณนี้นะครับตัวเนี้ย กดแก๊บ แล้วก็ ขึ้นลำนะครับอ่ะลองดูนะครับจำนวนสี่นัด ยิงท่านี้นะครับ เลเซอร์ชี้ไปก็นะครับไปหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โห โอ้โหสบาย เดี๋ยวนะครับไฟฉายเลเซอร์ปกตินะยิงได้ราบลื่นนะครับผ่านฉลุยไปดูที่เป้ากันนะครับ มาแล้วนะครับนี่นะฮะ หลักการคือใช้เลเซอร์ นำทางนะครับชี้ไปแล้วก็เหนี่ยวโอ้โหกลุ่มดีนะ นี่นะครับถือว่าสุดยอด ต่อไปลองเปลี่ยนท่ายิงนะครับลองดูนะ กดนะครับปุ่มเล็กลูก ขึ้นลำ ลองท่านี้บ้างนะครับ จับชี้ไปนะครับเลเซอร์ชี้ไปที่เป้านะครับแล้วก็เหนี่ยว โอ้สบายนะครับ ค้างลูกเลื่อนปกติ พวกผมชอบนะ ถือว่าแม่นยำนะครับคือมันเข้าทั้งหมดเลย ยิงง่ายนะไม่ยากระยะยืนประมาณเกือบสิบเมตรนะครับเนี่ย นะครับ คือไม่หลุดจากเป้าตรงนี้เลย แล้วก็การทำงานถือว่าไม่ติดขัดนะครับเรียบร้อยดีนะครับตัว Predator ในกระบอกนี้ ต่อไปนะครับอยากลอง นะตัวปืนเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับราวๆเนี่ยโอ้โหผมว่ามีสามโลอะนะแล้วมันถ่วงหน้า จุดศูนย์ถ่วงนะครับอยู่ที่ด้านหน้าทั้งหมดนะครับใช้มือเดียวเนี่ย โอ้โหลองดูนะอึ๊บ เอาเรื่องนะครับหนักอยู่แต่ก็อยากลอง อ่าโอเคพร้อมนะครับ ปลดเซฟ มาลองดูมือเดียวนะครับกับตัว Predator ไป ทีละนัดนะ ต่อไป ต่อไป โอ้โห เรียบร้อย ปืนปลอดภัยนะครับ ผมชอบจัง อืม หนักดี <laughs> อยู่ในเป้าทั้งหมดเลย อาศัยศูนย์เลเซอร์นะครับ อันเนี้ย พอเลเซอร์ทาบนะครับไปที่เป้ากระดาษก็เหนียว นะครับ ไม่หลุดนะถือว่า โอ้โห สบายๆนะครับ อาการติดขัดไม่มีนะไม่มีเลยนะครับ มาชุดสุดท้ายนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกว่า อยากจะทำแต่ก็รู้สึกว่ามันเสี่ยงนะครับ ก็คือการเล็งด้วยศูนย์ อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยท่าเนี่ยมันจะโอ้โห น่าจะเตะพอสมควรนะครับ ก็ก็ขอเลี่ยงนะครับ ในการยิงนะครับ ปืนด้ามขวานหรือว่าด้ามโจรสลัดแบบนี้ก็แนะนำว่ายิงที่ ช่วงนี้ นะครับ หรือจะยกขึ้นมาให้มันห่างตัวสักนิดหนึ่งอย่าเอาแนบตัวนะครับ เพราะว่าอันตรายผมว่ามันค่อนข้างมีแรงถีบค่อนข้างเยอะนะอ่ะมาชุดสุดท้ายนะครับ ขออนุญาตยิงท่านี้ play safe ที่สุดนะครับอ่ะลองดู ปืนปลอดภัยนะครับอ่ะเคลียร์ปืนก่อน เนี่ยครับ สบาย ไม่หลุดเลยนะบอกเลยว่าผมอาศัยศูนย์เลเซอร์นะครับ ชี้ ไปที่เป้าพอเห็นปุ๊บก็เหนียวเห็นปุ๊บก็เหนียว นะถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัวลูกซอง Predator นะไทยสิบสาม วี สาม นะครับกระบอกนี้ปืนปลอดภัยนะโอ้โห ผมชอบนะครับเรื่องของการยิงแล้วอาการติดขัดคือไม่มี นะบอกเลยว่าไม่เจอเลยนะครับจะยิงท่านี้นะครับจะเป็นท่านี้คือมันจะปล่อยเรื่องของแรงต้าน คือแรงต้านเนี่ยจะถูกเรียกว่าอิสระเลยนะแต่การทำงานก็ถือว่าไหลลื่นนะไม่มีการติดขัดแต่อย่างใดนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ ครับผมตอนนี้อยู่กับคุณเท็ดดี้นะครับกับปืนนะครับสวัสัดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ เราอยู่ด้วยกันกับปืน
นี่ Predator
Predator
อ่า Predator นะครับ
อืม
ปืนกระบอกนี้ปลอดภัยนะครับเราตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับปืนกระบอกนี้
ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของปืนทรงนะฮะว่าเคยเห็นไหมว่าทำไมมันต้องเล็กๆทำไมมันต้องเป็นด้ามขวาน
เออ ด้ามเหมือนแบบมันสั้นมากเลยอะ
แอค ใช่ใช่คือเราจะมาได้โฟกัสมากเรื่องของ Predator Predator เนี่ยทุกคนก็ก็เห็นรีวิวกันมาแล้ว วันนี้ก็
เคยมีอยู่อ่า
ก็เราเคยรีวิวตัวยาวไปนะครับ ตัวสั้นเรารีวิวแป๊บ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 หนึ่งเหมือนจะแป๊บแป๊บหนึ่งนะอืม
อืม ใช่ครับตอนนั้นก็ประมาณสักสองปีที่แล้วอ่า
อ่า ก็คือตัวนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดว่าการออกแบบตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นอ่าทางอเมริกาเนี่ยเขาจะต้องออกแบบมาปืนลูกซองเนี่ยให้สั้นเพื่อที่ว่าบางทีเนี่ยเขาต้องใช้งานในแบบในรถขับไปในไร่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งปืนประเภทเนี้ยปืนประเภทนี้นะฮะเป็นปืนประเภทเห็นไหมว่ามันเล็กมาก
ครับ มันสั้นมากเลยฮะ
มันมันเล็กมันเล็กอะมันเล็กจริงๆอะสั้น
ประมาณสักช่วงแขนเดียวเอง
ช่วงแขนเดียว
เนี่ยคือมันสั้นมากใช่
นะ ก็คือถือว่าเป็นเป็นปืนยาวที่ที่สั้นนะเล็กนะ
ที่สั้น <laughs> เออเออ
เล็กนะ จุดประสงค์ของเขาเนี่ยที่เขาออกแบบพวกพวกพวกด้ามอย่างนี้มาแล้วเป็นตัวนี้มาลำกล้องต้องสิบสี่นิ้วเนี่ยเพราะว่าอ่าเวลาเราอยู่ในรถเนี่ยถ้าเกิดว่า
ครับ ครับ
เราเข้าไปในไร่ไปในสวนเราจะถือลูกกรดมันก็ยาวถูกไหม
อืม
หรือว่าจะถือปืนพกบางทีเขารู้สึกว่ามันมันอยู่ในสวนน่ะอย่างประเทศไทยอย่างเงี้ยสวนลำไยกลางคืนอย่างเงี้ย
ครับ
สวนใดๆก็ตามเนี่ยมันมืดผมไม่เชื่อว่ามีคนจะมานั่งติดไฟทุกๆหนึ่งเมตรไม่เชื่อไม่เป็นไม่ได้
อืมๆใช่
ซึ่งพอเวลายิงแล้วเนี่ยมันมืดมันอันตราย
อันตรายกับคนอื่น
มัน แบบบางทีขับขับขับมาตอนตีห้าปุ๊บเจอคนกรีดยางอยู่หรือหรือคนแบบขโมยของอยู่อย่างเงี้ยเราเราควบคุมไม่ได้
อืม ครับ
เพราะว่าปืนสั้นมันมีระยะประมาณ
อืม โอ้ไกลอะ
เก่งๆนี่เก่งๆนี่ปืนสั้นเนี่ย
สอง ไปนู่นน่ะ สองโลอะ
ถึงเนี่ยสองโลปืนสั้นนะฮะอาจารย์
อา ยิงทำมุมไปเนี่ย
อ่าโอเค
ไปไกลมาก
แต่ต้องเก่งมาก
อืม
ถูกไหมแต่ว่าปืนลูกซองเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคือแบบมันปกป้องตัวเองได้เกิดเข้ามาหลายคนอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยซึ่งลูกซองมันก็เลยออกแบบมาว่าอ่าถ้าฉันทำเล็กที่สุดก็คือไซส์นี้นะครับจริงๆมีมีเก้านิ้วแต่ว่าเก้านิ้วผมว่ามันมันจะเป็นออ
อืม มันสั้นเกิน
มันมันจะเป็นแบบ pump action แหละ
ครับ
ดีก็ดีเหมือนกันนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึง
อืม
automatic ที่สั้นที่สุดก็คือ สิบสี่ นิ้วและลำและเป็นทรงนี้มีหลายยี่ห้อนะฮะแต่ว่าเราวันนี้เราจะมาพูดถึงยี่ห้อ
อืม
Predator ว่ามันดียังไง
ครับผม อืม
ของเราเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตัวแตกต่างของเราจากจากจากคนอื่นก็คือ คนอื่นอาจจะหน้าตาคล้ายๆกันแต่ของผมเนี่ยก๊อปปี้นะฮะย้ำแล้วสายก๊อปปี้อีกแล้ว
<laughs>
ก๊อปปี้มาจาก Remington TAC สิบสามที่เขาออกมาแล้วก็แป๊บเดียวแล้วก็สุดท้ายแล้วก็
โอ้โฮ อืม
กระเด็นไปนะครับ เพราะว่า
อืม
Remington ปิดตัว แต่เป็นปืนที่ฮือฮามากผมก็ก็คือเป็น part เนี่ยไม่สามารถแยกใช้ของ Remington ได้นะแต่ผมแค่
ครับ
Copy Inspiration หมายความว่า
อืม <chuckles>
แบบ
อยาก อยากได้ทรงอย่างเงี้ย
Inspiration นะเอออยากได้โซนอย่างเงี้ยเช่น
อา
จะเห็นได้เลยว่าลูกซองเนี่ย เห็นไหมว่าจะมีหลังสะพานตรงนี้
โอ้สวยอะ อืม
อันนี้อันนี้คือเป็น identity ของ Remington ของเขาตัวออโต้ออโต้
อา ใช่ๆ
เห็นไหม
อา
อันนี้อ่าแล้วก็
หลังสะพาน
หลังหลังสะพานแล้วก็ตัวนี้ก็คือเราก็จะมีราง Picatinny บนนะครับ
อา
แล้วก็
ติดกล้องได้
สาเหตุที่ตัวนี้ต้องมีรางไฟฉายเขาเรียกว่า
อืม ครับ
cam รัดและเป็นและเป็นไฟฉายด้านหน้า เพราะว่า
ครับผม
ตัวไฟฉายเนี่ยพอเวลาเรายิงที่มืดอย่างอย่างที่ผมบอก
อืม
พอเปิดปุ๊บยิงที่มืดเราไม่เราจะปืนประเภทนี้จะไม่ใช่โผล่มันทำทำท่าอย่างนี้นะ
อา
ทำท่าอย่างนี้นี่คือแบบดูดูน่ากลัวใช่ไหม
น่ากลัว
จริง ๆ ตามหลักการแล้วเนี่ยยิงอย่างเงี้ยปุ้มมันคือ tripod ตรงนี้ หนึ่ง จุด ตรงนี้ หนึ่ง จุดแล้วก็ไหล่หนึ่งจุดถูกไหมแต่จริงๆเขาให้ยิงเอว
อืม ไหล่
ยิงเอวยิงเอวแปลว่า
ตลับนี้
แปลว่าข้อมือเนี่ยเราอยู่บนอยู่บนกะโหลกใช่ไหม
ครับ
มันคือโมเมนตัมไง
อ๋อ ก็คือปล่อย
มัน มันไม่มีทางหักไงถ้าเกิดยิงยิงกับข้อมือต่ำกว่ากะโหลกเนี่ยข้อมือจะหักอาจจะหักได้ถ้ามือไม่แข็ง
อืม ถูกครับ อา
พอโมเมนตัมไปงี้ปุ๊บคุณจะเล็งยังไงก็คือการเปิดไฟและเลเซอร์อ่ะอันนี้คือองค์ประกอบสำคัญในการเล่นปืนประเภทนี้คือเวลายิงปุ๊บเปิดไฟส่องสาดทุกที่ที่ไฟไปถึง
ครับ อืม ชี้ไปตรงไหน
ถูกต้องครับ
อยู่ตรงนั้นเลย
โฟกัสตัวนี้โฟกัสเรื่องของ Home Defense พอสมควร Home Defense ในสวนเลยฮะ
ครับ
โดยเฉพาะชาวสวนนี่สำคัญมาก แล้วก็
อืม
แล้วก็จะเน้นเรื่องแข่งขันไม่ค่อยเน้นนะฮะ ตัวนี้ไม่ค่อยเน้นแข่งขัน ถ้าแข่งขันจริงสายลูกซองต้องต้องไปยี่สิบแปดนิ้วเนาะ
มันอ่าใช่ครับ แต่ตัวเนี้ยสำหรับ Home Defense เลย
อืมส่วนใหญ่ตัวนี้ tactical home defense
อืม
โดยเฉพาะเลยฮะ
แต่ที่พิเศษคือมันเป็นกึ่งอัตโนมัติ
โดยเฉพาะเลย ถูกต้องตัวนี้คือระบบกึ่งอัตโนมัติ
นะปกติเราเคยเห็นแต่ปั๊มเนาะ
อืมอืมอืม
อ่า อันนี้กึ่งอัตโนมัตินะ
เร็วมาก
ทำงานเออคือเรียกว่าบรรจุเร็วใช้งานเร็วนะครับ
ลบเหลี่ยม ลบมุม ลบคมเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือคอนเซปต์คือไส้ในอ่ะ
อืม
ไอตัวที่เป็นเหล็กมันคมๆอย่างเงี้ย มันจะต้องไปชอบไปขูดกับกระโหลกอลลอยถูกไหมตัวนี้กระโหลกอลลอยนะ
อ่าอ่า ครับ
เราก็เลยใช้วิธีว่าเราเราลบเราลบมันจะได้ไม่จิกเข้าเนื้อจนเกิดการสะดุดนึกออกไหมฮะ
ลบ อืม
พวกโบงเงี้ยพอมันแบบมันมีร่อง
ครับ
ร่องก็คือ ซี เอ็น ซี เนี่ยพอเวลามันเป็นร่องเงี้ย ตุรกีจะขี้เกียจเอา finishing product อะมานั่งใส่มือนั่นนี่ต้องใส่มือแบบโต๊ะปู
ครับ
เรียกว่ากระดาษทรายแล้วต้องมานั่งใส่อย่างเงี้ยตุรกีขี้เกียจมาก
อ่า
ตุรกีจะแบบ
ไม่ค่อยทำ
พอมันออกจากเครื่อง ซี เอ็น ซี มันปุ๊บมันประกอบโป๊ะนั่นคือเกิดปัญหาว่าทำไมขอบขอบของปืนตุรกีส่วนใหญ่มันคม
ใส่เลย มันคมอ่า
ผมตีกันกันนี่นะ
อืมอืม
ขณะทั้งที่ผมสั่งเขาไว้เขารู้เขารู้แล้วว่า เอยต้องผมสเปคต้องเป็นอย่างนี้นะ
อืมอืม
ทุกรุ่น เจอทุกรุ่น
ก็ไม่ยอมเปลี่ยน
ไม่ยอมเปลี่ยนคมทุกตัวแล้วก็ไปนั่งแบบ โอ้ sorry Teddy อ่าใดๆนะฮะก็ก็
อ่า แต่อันนี้คือแก้มาแล้ว
แก้มาแล้วนะครับ แก้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้คือ ลบเหลี่ยม ลบมุม ลบคมนะครับ
อ่า
นะครับ แล้วก็พยายามอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมภูมิใจตัวหนึ่งเป็นตัวลูกซองปั๊มอ๋อเอ้ยเป็นลูกซองออโต้สั้น
ลูกเอ่อออโต้นะครับ
ทรง tactical นะฮะ
อ่า
เน้น home defense
อ่า โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณเท็ดดี้เป็นอย่างสูงนะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม นะครับ รอชมกัน